ไม่ได้เกมแล้วเหรอไม่ได้เสร็จแล้วเหรอ
พี่แพ้พี่ Kacha ตลอดเลย พี่ชนะตอนท้าย
ตอนท้ายกลับชนะ
เอ้าจริงเหรอด่านท้ายพี่ตอบชนะเหรอ
ด่านมึนมากอ่ะไม่ไหว
บอกแล้วด่านมันยาก พี่ Kacha ตอนแรกพี่ Kacha ขับรถมาปุ้ม เขาจะชัยไปแล้วแม่แพ้ไอ้เจม ผมไม่บังปลาหรอกผมอยู่ข้างหลังเอ้าเจมอยู่ข้างหลังอยู่เหรอ ชนเขาชนเขา รถมันแรงชนเขา
เรื่องคนเราแพ้คนเขา
เอาปะ
อะไร
เล่นดนตรี
เดี๋ยว เล่นเหรอไม่ต้องเล่นหรอกเซฟ ไม่ต้องเล่นหรอก
เรื่อง
อาบน้ำก่อนไปเลย
เหงื่อแตกแน่ หน้าคนเนียน หน้าคนเนียน
เจมเอานี้เช็ดหน้านะ
ครับ
ที่บางห้างเขาเก็บไปแล้วเหรอ จำได้
พูดได้ไปยังไงวะ โอ้ย นะ
ตอนท้ายเป็นได้เท่าไหร่
ที่โหล
โอ้ย ยอมเหรอ Tao ชนะเลยนะเว้ย
ยอม ตอนแรกก็สูสีมาหรอกพอเจอทางอ๋อทำไมวิ่งกลับด้านเฉยเลยวะ
มันอยู่ที่กึ่งน้อง
โอ้โห
เกือบชนะพี่จ๊อบพี่ไทยแล้วพี่เฮ้ย
ไปใหญ่แล้วเจมส์เว้ย
เกือบชนะพี่ Kacha แล้วถ้าไม่ชนเขา
จะเอาชนะแล้วแต่ไม่อยู่ที่สุดท้าย
เขามันลูกเล็กไงมองไม่เห็น พี่ชาบอกลูกเล็กอะไร ชนเหมือนกันครึ่งหน้าจอ ผมชนอันแรกไม่ใช่อันสอง
เดี๋ยวมีแก้มือ
ซีรีส์อะ
อาบน้ำเสร็จ
ได้เงินเท่าไหร่พี่เงินเท่าไหร่
ฮะ 10 บาท
เป็นพันเลย
พี่ได้70ได้ตาสุดท้าย
เล่นตั้งนานจาก300เพิ่มเป็น800เดีย
ทำไมถ้าเล่นปกติมันขึ้นเร็วเลย
ฮะ
ถ้าเล่นปกติมันจะขึ้นเร็วเลย
ปกติที่เล่นถ้าแบบเล่นตอนมีของครบอ่ะมันได้ประมาณตอนละ 3-4 พันเลย
ของครบยังไงของครบ
พี่เดินอะไรนะเสาร์กันยาป่ะ
ของครบยังไง
พี่เห็นดีจบยัง
ของครบแบบว่า
เปิดแล้วมัน
มีสัตว์เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยครบเลยอ่ะเวลาเล่นจริงๆอ่ะ
เหรอ โอ้ยน่าเขา
แล้วจะเอาสัตว์เลี้ยงมาเหรอ
นั่งเป็นก้อนนะ
นะ
มันจะเอาสัตว์เลี้ยงมา
มันต้องเติมตังค์นะ
ใช่ไหม
โอ้ข้างทางเห็นร้าน
เกมนี้ก็เติมตังค์ไปเยอะอยู่
พี่เมดี้เปิดงานยังไง
ก็บอกถ้าสมมติว่าแบบ ได้ ID ตัวเอง
เล่น ID เก่าไม่ได้เหรอ
ฮะ
ID เก่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องลองออกเข้าแล้วเข้าไม่ได้ เขาล็อกไม่ให้เจอกับเซิร์ฟเวอร์ภายนอก ไม่งั้นถ้าเล่น ID เก่าได้นะ
อ๋อเล่นทุกวันเลย
ซื้อของแจกพี่เลย มีอยู่ประมาณ เงินมีอยู่ประมาณ
เล่นเน็ตไม่ได้ไงเลยเล่น
200,000 อ่ะเงินที่มันเป็นดีเอ้ยเงินธรรมดาที่ไม่ใช่เงินเติม ก็ได้ตาละ50 200มี200,000แล้วมีรถเพียบเลย เมื่อก่อนบ้าไงชอบซื้อรถ
ถ้าเงินเติมได้แต่ละถ้าเงินเติมเยอะ200,000ก็เลย
บ้าโอ้โห
เติมอ้วกอ่ะ
เติม50ได้5,000 500ได้50,000เติมมัน2,000วะ
ฮะ
เติมไปเยอะ
หมดเงินจริง2,000
บ้า แต่ว่าถ้ารวมของอะไรที่ซื้อมาก็น่าจะถึงอยู่อะรถถาวรหลายคันอยู่ แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะ ขายจากเกมอื่นมาซื้อ เพราะว่าขายจากเกมอื่นมาซื้อช่วงนั้นติดเกมช่วงนั้นเป็นเด็กติดเกม อยู่บ้านเล่นแต่เกม พอเล่นช่วงเล่นเกมออนไลน์เบื่อแล้วจะเริ่มค้นหาเกมออฟไลน์
ไม่เล่นเกมเพลย์เงี้ย
ที่บ้านไม่มีอยู่พี่ คือเคยซื้อตอนเพย์สองอ่ะเคยซื้อมาแล้วแบบ เล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรแล้วมี PSP ด้วยไง เล่น PSP มากกว่า
เล่นเกมแนว RPG
เก็บเวลอะไรเงี้ยหรอ
อ่า
ออนไลน์ไงก็เล่นเล่นมาเบื่อแล้วไง
Final Fantasy
โอไฟนอล
เต๋า
อ่า
หยิบครีมนวดให้หน่อย
อยู่กับเฟรม
เฟรม
ไม่ห้องแล้ว ห้องไหน
ใครมีครีมนวดบ้างห้องสุดท้ายครับห้องเดิม
อยู่ไหนนะ
ไม่ถึง
ไหน
เฮ้ย
เอ้าไม่
เจอยัง ไหนอะ
แล้ว มึงวิ่งไป แล้วไม่ถึง
แหว
เดี๋ยว
พี่ ตามเสร็จยังเสร็จแล้ว
ไม่ โดนเดี๋ยวก้มโดน ห้องข้างที่ห้องสี่เหรอ
ห้องประจำนะครับ
ห้องหลังไม่ถึงนะพี่
พี่เต๋าครับ พี่เต๋า
เนี่ย
หยิบครีมนวดให้กับเต๋า
แค่นี้เราจะอยู่ห้อง
ผมครับ
ใช่ไหมที่คุณนวดครับ
ใช่ใช่มาหยิบให้ เต๋า
อ่า
หยิบครีมนวดให้หน่อย
อยู่กับเฟรม
เฟรม
ไม่รู้ห้องแล้ว ห้องไหน
ใครมีครีมนวดบ้างห้องสุดท้ายครับห้องเดิม
ถึงไหนนะ
ไม่ถึง
ไหนพี่
เฮ้ย
เอ้าไม่ เจอยัง
ไหนอะ
เจอแล้ว ผมวิ่งไป แต่เอาไม่ถึง
แหม
เดี๋ยว
พี่
ตามเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไม่ โดนเดี๋ยวก้มโดน ห้องข้างที่ห้องสี่เหรอ
ห้องประจำนะครับ
ห้องหลังไม่ถึงนะพี่
พี่เต๋าครับ พี่เต๋า
เนี่ย
หยิบครีมนวดให้หน่อยเต๋า
แค่นี้แหละอยู่ห้อง
ผมครับ
ใช่ไหมที่คุณนวดครับ
ใช่ใช่มาหยิบให้